มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสาม
โปรดระวังช่องว่างขณะออก และขอให้มีวันที่สดใส
ฉันถูกโจมตีโดย
กำลัง reload
กำลัง
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
รอบที่หนึ่ง
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เราอยู่ในวง safe zone แล้วช่างดีจริงๆฉันมีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper
พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
กำลังสู้กับศัตรู มีคนฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
กำลังขว้างระเบิดเธอไหม
เจอศัตรู
กำลังถูกยิงใส่
กำลัง
เจอศัตรู
มีคนยิงมาที่ฉัน
กำลังถูกโจมตี แฟลชกลับเดี๋ยวนี้ กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังรักษาเวลาของฉันยังไม่หมด
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ ฉันได้รับ damage
กำลังพุ่งไป
กำลังถูกยิงใส่มีอีกทีมกำลังโจมตี
กำลังถูกโจมตีเราติดกับแล้ว
กำเจอศัตรู กำลังถูกยิงใส่ ดาวหนึ่ง กำลัง reload
ที่นี่ถูกโจมตี
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ที่นี่ถูกโจมตี
กำลังสองกำลังสายไรสังหารไประวังพวกเขาล่ะ
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้ กำลัง reload
กำลัง reload
กำลัง
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี ที่นี่ถูกโจมตีทีมอยู่ที่นี่เราติดกับแล้ว
ได้รับ damage มีอีกทีมกำลังโจมตี วิ่งผ่านมิติว่าง
โรงพยาบาลตรงนี้
กำลังถูกยิงใส่
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
กำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ระวัง มี care package กำลังมา กำลังยิงต่อสู้
ถูกโจมตีศัตรูรุมโจมตีเรา
ทำได้ดีมากจัดแล้ว เจอศัตรู
เขาเห็นฉันแล้ว
ทีมกำลัง น็อกอีกรายทีละ
ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้ ศัตรูไปสองสามราย กำลัง reload กำลังจะเข้าสถานะเฟส พบศัตรู กำลัง reload ดาวถูกกำจัดแล้ว กำลัง reload
ความตายยังคงล้อเล่นกับฉัน
ฉันกลับมาล่าแล้ว
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้ มี อาร์ สามศูนย์หนึ่ง ตรงนี้
บอดขนพัสดุถูกน็อกแล้วโชคกำลังพุ่งไปข้างหน้า เจอกุญแจห้องนิรภัยแล้ว
มีกุญแจห้องนิรภัยอยู่นี่มาเอาไปสิ
กำลังพุ่งไป
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ ฉันถูกยิง
กำลังพุ่งไป
เจอศัตรู
ที่นี่ถูกโจมตี กำลังพุ่ง
ฉันต้องการเกราะ
ฉันกำลังชาร์จเกราะฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลังยิงต่อสู้กำลังรี
มหาเทพมอบพลังให้กับ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ฉันถูกยิง
กำลังถูกยิงใส่
ที่นี่ถูกโจมตี ฉันบาดเจ็บหนัก
มีคนยิงมาที่ฉันด้วย พบเป้าหมาย
กำลัง reload กำลังถูกยิงใส่
มีคนยิงมาที่ฉัน
วิ่งผ่านมิติว่าง ฉันถูกน็อก